อดีตคือสิ่งที่ชวนให้เราคิดถึงได้ตลอดมาเลยทำให้พลอยค่ะอยากรู้มากๆเลยค่ะว่าปัจจุบันนี้ค่ะตึกเก่าของค่ายเพลงต่างๆที่เป็นตำนานก่อนที่จะกลายเป็นตึกใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างพอได้มีโอกาสไปเกาหลีค่ะก็เลยพาบุกตึกเก่าๆกันมาดูกันว่าตึกเก่าๆเหล่านี้กลายเป็นอะไรและตึกใหม่ในปัจจุบันเป็นอย่างไร 1. JYP ค่ายเพลงอายุ 27 ปีซึ่งน่าพูดถึง JYP ค่ะตึกสมัยก่อนนู้นนะคะตั้งอยู่ที่ย่านชองดำหลายคนเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับตึกที่ไม่สูงมากนะน่าจะประมาณ 5 ชั้นค่ะแล้วก็เป็นกระจกที่ติดรูปศิลปินไว้เต็มไปหมดแล้วรายการต่างๆค่ะก็ชอบมาถ่ายที่แถวหน้าตึกนี่แหละเรียกว่าเป็นตำนานมากมายสำหรับปัจจุบันนี้ค่ะตึกเก่า JYP ก็ได้กลายเป็นตึกใหม่ของค่ายเพลง Allow Us Entertainment ค่ะซึ่งเป็นค่ายที่ก่อตั้งโดยหนุ่มๆวง Beast หรือ Highlight นั่นเองก็คือแบบมีป้ายชื่อพร้อมนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีรูปศิลปินอะไรมาติดนะคะก็หวังว่าที่แห่งนี้นะคะจะนำพา Allow Us Entertainment นะคะให้เติบโตเหมือน JYP เลยนะคะส่วนตึกใหม่ JYP ค่ะตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ย่านคังดงใกล้ๆสวนโอลิมปิกนะเป็นตึกใหญ่กว่าเดิมแบบมากๆมีมูลค่าประมาณ 20.2 พันล้านวอนค่ะสูงถึง 31 ชั้นซึ่งใหญ่กว่าเดิมถึง 9 เท่าแล้วก็ยังคงเป็นตึกสีฟ้าค่ะสมกับเป็นตึกฟ้าจริงๆ 2. YG ค่ายเพลงอายุ 28 ปีสำหรับตึกเก่ากับตึกใหม่ของ YG เนี่ยเรียกว่าอยู่ใกล้กันเลยค่ะโดยตั้งอยู่ที่ย่านฮับจองตึกทั้งสองค่ะก็ยังคงเกี่ยวข้องกันอยู่ปัจจุบันค่ะตึกเก่าเนี่ยก็ยังคงเป็นของ YG เหมือนเดิมโดยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นตึก 7 ชั้นค่ะจนกระทั่งปี 2020 ค่ะก็ย้ายไปตึกใหม่ข้างๆที่ใหญ่กว่ามากมี 14 ชั้นค่ะและก็ยังคงคอนเซปต์การดีไซน์ลูกเล่นค่ะอย่างตึกเก่าเนี่ยก็จะเป็นที่จอดยานอวกาศตึกใหม่เนี่ยก็จะเป็นยานแม่อย่างนี้แถมรอบๆค่ะก็มีบริษัทย่อยของ YG เยอะมากเรียกว่าเป็นย่าน YG เลย
ที่เดินผ่านมามันก็มีออฟฟิศ YG มีแบบ YGX อะไรแบบอยู่แถวนี้หมดเลย
และที่สำคัญค่ะหน้าตึกมีคาเฟ่ด้วยนะก็ไปนั่งเล่นได้นะถ้าใครแวะไป 3 ค่ะ SM ค่ายเพลงอายุ 29 ปีสำหรับค่าย SM นี้ค่ะบอกเลยว่ามีตึกเยอะมากแต่ตึกแรกที่จำความได้เนี่ยก็ต้องเป็นตึกนี้เลยค่ะที่ตั้งอยู่แถวอับกูจองซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะตึกอับกูจองแห่งนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> ก็คือหายไปแล้วนะคะเป็นแบบนี้เลยกลายเป็นที่ดินว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยกอหญ้ามาต่ออีกตึกค่ะเป็นตึกที่2ของ SM ก็คืออยู่ใกล้ๆกันค่ะเดินมาเลาะเดินมานิดเดียวค่ะก็จะเป็นตึกอันนี้จำได้ไหมซึ่งตึกอันนี้ค่ะปัจจุบันนี้เนี่ยก็แชม เหมือนกันค่ะหายไปแล้วนะคะแต่เปลี่ยนเป็นอพาร์ตเมนต์สุดหรูแทนแล้วก็จริงๆมีอีกตึกด้วยนะคะที่ตั้งอยู่แถวซอมซองดงแถวกังนัมค่ะเป็นตึกที่3ที่เราก็คุ้นเคยกันเนาะตึกนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ไปแต่ไปส่องดูในกาเกามาค่ะก็ปรากฏว่ายังอยู่นะคะแต่เปลี่ยนเจ้าของแทน โดยเปลี่ยนเป็นของค่ายแฟนตาจิโอเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนตึกใหม่ปัจจุบันนี้ของ SM นะคะ ก็ย้ายมาอยู่ที่ย่านซองซู หรือที่เรารู้จักกันว่าตึกกวางยานะ โดย SM ค่ะก็ได้เช่าตึกชั้น 6-19 ไว้ใกล้กับที่เที่ยวโซฟอเรสต์ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครมาที่นี่เนี่ยเขาก็มีโซนกวางยาที่มีสินค้าของศิลปิน SM เนี่ยวางขายเยอะมากด้วยค่ะ 4 ค่ะ ตึก Big Hit หรือปัจจุบันก็คือตึก HYBE นั่นเองค่ะ ค่ายเพลงอายุ 19 ปี อดีตค่ะตึก HYBE นะคะก็คือค่าย Big Hit Entertainment มาก่อนค่ะ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยตึก Big Hit ก็เป็นตึกเช่าเล็กๆที่ตั้งอยู่แถวชินซา เป็นค่ายที่เลี้ยงบังทันมาอย่างยาวนานนะคะ และบังทันเนี่ยก็เสียหยาดเหงื่อในที่แห่งนี้ไว้เยอะมากๆ แล้วก็เป็นที่ที่ T by T เนี่ยเติบโตมาด้วย ปัจจุบันนี้ค่ะตึก Big Hit แห่งนี้ค่ะก็ยังคงอยู่ แล้วก็ยังคงมีร่องรอยของแฟนคลับที่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็เขียนข้อความทิ้งไว้ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะก็จะเขียนถึง BTS แล้วก็ T by T ส่วนตึกค่ะก็เหมือนจะเป็นออฟฟิศอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกัน
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บริษัทค่ายเพลงที่มีมูลค่าทางการตลาดที่สูงที่สุดของเกาหลี HYBE
ปัจจุบันนี้ค่ะตึก Big Hit นะคะก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ย่านยงซานในปี 2021 แล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น HYBE นั่นเอง ตึกใหม่นี้จึงเรียกว่าตึก HYBE ในที่สุด ซึ่งตึก HYBE นี้ค่ะก็สูงถึง 26 ชั้น รอบๆก็คือเงียบมากๆค่ะ แต่ที่ตั้งดีมากนะคะ แบบใกล้แม่น้ำฮันด้วย เป็นไงคะ เรียกว่าแต่ละค่ายเนี่ยก็เติบโตขึ้นเยอะมากๆ และสถานที่เก่าๆเหล่านี้ค่ะ ก็ได้กลายเป็นที่แห่งความทรงจำที่สวยงามไปเรียบร้อยแล้วค่ะ